คุณพี่เนี่ยที่เมเจอร์ค่ะเขาขายตู้ cargo อะ
ตู้ cargo ใช่ไหมคะเออต้องการถาม
ใช่ค่ะหนูอยากรู้ว่ากลยุทธ์ในการขายแล้วหนูจะ present ลูกค้าว่ายังไงแล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
อ๋อเพื่อจะปิดการขายได้ดีใช่ไหมคะตอบลูกค้ายังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะมาจะบอกว่าตู้ cargo ของ Sure Furniture นะคะที่มาวางโชว์ที่ร้านเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์มันจะมีหลายส่วนหลายแบบนะคะ จะบอกว่าฟังคำนิยามของตู้ cargo ก่อนนะ ตู้ cargo คือตู้ที่เลียนแบบตู้คอนเทนเนอร์ขออนุญาตวางกระเป๋าค่ะ
ค่ะ
คือตู้ที่เลียนแบบตู้คอนเทนเนอร์นะคะก็คือตู้คอนเทนเนอร์คือตู้ที่มีความแข็งแรง ทนแดดทนฝน ทนทุกอย่างก็คือมีความแข็งแรงนั่นแหละคือเป็นตู้สมัยใหม่นะคะ เขาผลิตสินค้าพวกนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สไตล์ industrial นะคะ industrial ก็คือเป็นคนรุ่นใหม่ สมมติสมมติว่าคนจะทำออฟฟิศใหม่ หรือจะทำโชว์รูมใหม่ หรือจะทำอาคารพาณิชย์ใหม่ และต้องการตู้ที่มาวางแล้วเกิดจุดเด่นให้คนได้มองเห็นนะคะ จะบอกว่าคุณสมบัติของตู้ของเราเรามาทำเราทำตู้พวกนี้มาครบวงจรนะคะ จะบอกว่าอ่ะน้องน้องมาดูตรงนี้ จุดเด่นของตู้ตัวนี้เห็นไหม เหล็กของเราน่ะ หนา ศูนย์จุดหก มิลนะ เหมือนตู้ทั่วไป แต่ละพับสันขอบอย่างดีนะคะ มันก็เลยมีความหนาเห็นไหมไม่โคลงเลยแข็งแรงมาก แข็งแรงจริงๆ
อ๋อ
เราพับตรงนี้ตรงนี้ อันนี้เป็นเหล็กล้วนเลยนะคะ เนี่ย ตรงนี้ความลึกของตู้ตรงนี้นะคะ นี่ลึกเข้าไปอยู่ที่ห้ามิลห้ามิล เป็นพับเป็นพับเป็นเหมือนลักษณะ เป็นของตู้คอนเทนเนอร์เลียนแบบตู้คอนเทนเนอร์ อันนี้ติดสติ๊กเกอร์ ให้คือเหล็กเหล็กโดยรวมเนี่ยหกมิล แต่ว่าเราพับสันขอบหนักเบิ้ล อ่า มันจะแข็งแรงกว่า อันนี้มันโยกก็เพราะว่าเพราะว่ามันมีปุ่มปรับระดับตรงนี้นะคะ
ใช่
ตรงนี้ เนี่ยสามารถปรับระดับหมุน หมุนให้มันไม่โยกได้
อ๋อปรับระดับได้ตาม่
หมุนเข้าไป ใช
ตามพื้นที่ใช่ไหมคะตามแบบใช่ค่ะตามพื้นที่ที่วาง
ตามพื้นที่ของ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วทีนี้เหล็กตรงนี้นะคะ สามารถเปิดได้ด้วย แล้วก็จะมีตัวกันกระแทกตรงนี้นะคะ นี่ตู้ตรงนี้ แล้วก็จะมีแผ่นชั้นวางอันนี้เขายังไม่ได้ใส่ให้ แผ่นชั้นวางก็สามารถปรับระดับได้ ตัวนี้จะเป็นตัวตะขอยึดนะคะ ปรับระดับได้
รับน้ำหนักได้เยอะไหมคะ
ได้ประมาณ ห้าสิบ โลต่อแผ่น
โอเค
ได้ประมาณ ห้าสิบ โลนะคะ จะบอกว่าบางตุ๊กตา art toy หรือจะเป็นออฟฟิศก็ได้นะ แต่เราทำให้ครบวงจรนะคะ เอามาดูตู้สูงของเราบ้าง ตู้สูงตัวนี้ เราจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ อาจจะมีสีเทาดำนะคะ แล้วก็จะมีสีขาว ตัวนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ เวลาเปิดนะคะน้อง เปิดอย่างนี้อะไร นี่ เนี่ยราวแขวนผ้า แล้วก็จะมีลูกล้อให้ ลูกล้อให้นะคะ สามารถที่จะปรับปรับตรงนี้ เอาลูกล้อใส่ได้นะคะ เป็นล้อ stop แบนด้านหน้าสองล้อนะคะ ตัวนี้แล้วใส่เสื้อผ้าได้เยอะทีเดียว แล้วก็มีแผ่นชั้นสองแผ่นสามารถปรับระดับได้ อันนี้ตู้เสื้อผ้านะคะเราจะมีสองสี แล้วก็มีแบบกระจก แล้วก็จะมีแบบทึบ ก็คือล้วนเลย ให้ลูกค้าเลือก ตัวนี้ใช้งานได้จริงค่ะ เวลาวางนะ เวลาปิดนะคะ เนี่ยมันจะมีปีกผีเสื้อตรงนี้นะ กด แล้วก็ตรงนี้กดนี้ แล้วก็จะขอ สามารถกุญแจมาล็อกตรงนี้ได้ ตัวนี้ก็ติดสติกเกอร์
อืม
ให้เลียนแบบตู้คอนเทนเนอร์เหมือนใช้งานได้จริง เท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็มีความแข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยนะคะตัวนี้นะคะคานตัวนี้จะเป็นคานเหล็กเลยนะคะตัวนี้ค่ะ
แข็งแรงค่ะงานดี ใช่ค่ะ งานเหล็กงานดี แล้วจะมี อันนี้ตู้เสื้อผ้าเนาะ อันนี้สูงร้อยเก้าสิบห้านะคะ สูงร้อยเก้าสิบห้า เพราะว่าตัวนี้มันเพิ่มลูกล้อไง ถ้ามีลูกล้อปุ๊บมันก็จะสูงกว่า แต่ตู้มันจะสูงอยู่ที่ร้อยแปดสิบสามผู้ผิดร้อยแปดสิบสาม และทีนี้ ตัวนี้ลึกอยู่ที่สี่สิบห้า แต่ถ้าเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ จะลึกหกสิบ ตู้ทุกตัวของเราที่เป็น cargo ลึกอยู่ที่สี่สิบห้าเซนยกเว้นตู้เสื้อผ้าจะลึกแค่หกสิบ เพราะว่าไม้แขวนเสื้อก็สามสิบแปดเซนแล้วนะ เวลามาแขวนแขวนแขวนมันก็จะไม่เออเกะกะนะคะอ่ะมาดูตัวนี้ หลังจากตู้เสื้อผ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนตู้เสื้อผ้าเหมือนกัน ก็จะเป็นตู้อเนกประสงค์ตัวนี้ ตู้อเนกประสงค์ตัวนี้ก็เหมือนกันมีแค่ชั้นวางไม่มีราวแขวนผ้า
ค่ะ
ตัวนี้จะมีสีขาวแล้วก็สีเทาดำนะคะสองตัวสูงร้อยแปดสิบสามนะตัวนี้
วางอเนกประสงค์ได้หมดเลยนะคะ
ได้หมดเลยจะวางอะไรก็ได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะไปวางแฟ้มวางแฟ้มแต่ที่เราเห็นนะ ส่วนใหญ่ที่ถ้าเป็นพวกอย่างนี้ก็จะวางโชว์ของหรือเครื่องมือที่เป็นเก็บของเออที่เป็นออฟฟิศหรือเป็นพวกอุปกรณ์
อืม เครื่องมือช่างไหมคะ
เครื่องมือช่างก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่แนะนำเพราะว่าเราไม่ได้ออกแบบมากับเครื่องมือช่างเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
ตัวนี้เราออกแบบมากับออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันจะหนักเกินเครื่องมือช่างมันหนักเกินนะตัวนี้นะคะจะเป็นตู้เตี้ยตู้เตี้ยอันนี้ความกว้างอยู่ที่
ค่ะ
หกสิบ นะคะหรือ สี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้หรือ
ค่ะ
หกสิบ แต่ถ้าเป็นสองไม้เปิดของเราจะเป็นอยู่ที่ เก้าสิบ เซนอ่ะมาดูตัวนี้ต่อ
ค่ะ
ไม่หมดแค่นั้นนะคะ เราก็จะมีตู้วางทีวีของเรานะคะเป็นพลาสติกค่ะนี่มีสองสีให้เลือกก็จะมีสีขาวแล้วก็สีเทาดำนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าอเนกประสงค์จริงๆ เนี่ย มันเป็นลักษณะแบบโอ้โหถ้าวางโชว์แหละจะบอกว่าล้ำสมัยจริงๆค่ะพวกนี้ ตอบโจทย์มากออกแบบ
อันนี้เป็นหน้า top ไม้เป็นไม้อะไรนะคะ
เออเป็นงานเมลามีนค่ะไม้เมลามีนเหมือนไม้ทั่วไปของเรานี่แหละก็คือมาใส่เหตุผลที่วางตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อไม่ต้องการให้ตู้มันบุบเพราะว่าตู้เตี้ยเขาวางของหนักมันเป็นเรื่องปกติของตู้
โอ้ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เราก็จะเอาไว้วางเพื่อถนอมตัวสินค้านะคะแล้วก็จะมีสองมาเปิดอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีสองสีสีเทา สีเทาดำสีเทาดำแล้วก็สีขาวเนี่ยที่เมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์ถ้าลูกค้าว่าไม่ใครทำอะไรบ้างเราก็สามารถบอกลูกค้าได้
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็คือมันเป็นงานยุคสมัยใหม่และเป็นงานที่ตอบโจทย์สไตล์
ค่ะ
industrial ทำให้แบบเป็นลักษณะเราไม่ต้องอยู่กับยุคเดิมๆของเราเราไปของเราเลย
ค่ะ
ตัวนี้สวยงาม
ที่สำคัญคือเป็นเหล็กที่แข็งแรงด้วยนะคะ
แข็งแรงค่ะ เข้าใจว่าเหล็ก ศูนย์จุดหก ก็จริงนะ แต่ถ้าไปเทียบกับพวกตู้เหล็กทั่วไป มันไม่ได้แข็งแรงเท่านี้นะคะเพราะว่าตัวนี้มันแข็งแรงเพราะเป็นผ้าสมคออย่างนี้งานเราดีมากค่ะตัวนี้แนะนำเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ที่ร้านเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์สาขานครราชสีมานะคะมีจำหน่ายแล้วนะคะ อยู่ที่นี่เลยมาดูตัวจริงได้ที่นี่มีครบเซ็ตครบวงจรค่ะ
ค่ะ
หรือจะวางในออฟฟิศหรือจะเป็นสไตล์เออห้องรับแขกหรือจะเป็นชุดห้องนอนเปลี่ยนใหม่ แนะนำเลยสินค้ามาใหม่นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ มีอะไรถามอีกไหม
ค่ะ อ๋อ ไม่ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะบ๊ายบา ย